The Wild Robot Bedtime Story นิทานก่อนนอน The Wild Robot หุ่นยนต์ผจญภัยในป่ากว้าง สร้างจากหนังสือขายดีที่ติดอันดับหนึ่งของ Bestseller New York Times ซึ่งเล่าเรื่องราวของ Rossum 7134 หรือ Ross หุ่นยนต์ที่ประสบอุบัติเหตุเรือล่มทำให้มาติดบนเกาะร้างโดยบังเอิญ รอสถูกออกแบบมาเพื่อส่งไปยังเมืองแห่งอนาคต แต่กลายเป็นว่ารอสกลับมาโผล่ในสถานที่ซึ่งตรงกันข้ามกับเมืองแห่งอนาคตโดยสิ้นเชิง เธอไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ผิดที่ เธอเพียงแค่ทำตามคำสั่งที่ถูกโปรแกรมไว้ สิ่งที่เธอตามหาคือ ผู้สั่งการของเธอและงานที่ผู้สั่งการต้องการให้เธอทำ เธอพบเพียงแค่พวกสัตว์ป่า เธอจึงใช้ความสามารถในการแปลภาษาและเริ่มสื่อสารกับสัตว์ป่าเหล่านี้ วันหนึ่ง รอสได้พบกับไข่หนึ่งฟองที่อยู่ในรังของห่าน เธอจึงตัดสินใจที่จะดูแลฟักเลี้ยงไข่ฟองนี้เป็นงานแรกของเธอ การเลี้ยงดูลูกห่านทำให้เธอค้นพบสิ่งที่เธอไม่รู้มากมาย เธอเรียนรู้หลายสิ่งเกี่ยวกับชีวิต ได้พบเจอกับความรักและการสูญเสีย การที่เธอจะทำให้ภารกิจนี้สำเร็จ เธอจะต้องเป็นให้ได้มากกว่าสิ่งที่เธอถูกโปรแกรมมา รอซัมต้องเรียนรู้และสอนให้ลูกห่านกินอาหาร สอนให้ว่ายน้ำ รวมถึงสอนให้บินก่อนถึงฤดูหนาวที่เป็นช่วงเวลาที่เหล่าฝูงห่านต้องอพยพไปยังสถานที่ที่อบอุ่นกว่าเกาะแห่งนี้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เธอไม่ได้ถูกโปรแกรมมา เธอจึงต้องขอความช่วยเหลือจากสัตว์ต่างๆในเกาะแห่งนี้ ในขณะเดียวกันนั้น บริษัทที่สร้างรอสได้ตามหาเธอและพยายามที่จะนำเธอกลับไปยังเมืองที่สร้างเธอขึ้นมา แต่รอสคิดว่าเกาะแห่งนี้คือบ้านของเธอ และเธอต้องต่อสู้เพื่ออยู่ที่นี่ต่อไป ภารกิจของรอสในการดูแลและเลี้ยงดูไบรท์บิลจนสามารถบินอพยพหนีหนาวจะสำเร็จหรือไม่ รอสจะถูกนำตัวกลับไปยังเมืองที่สร้างเธอมาหรือไม่ ต้องไปชมกันในภาพยนตร์ The Wild Robot หุ่นยนต์ผจญภัยในป่ากว้าง 17 ตุลาคมในโรงภาพยนตร์